ครับวันนี้ ผมจะมาแนะนำสมุนไพรให้รู้จักกันอีกชนิดหนึ่งนะครับ ครับนี่ครับต้นนี้ เขาเรียกว่าต้นไก่เน่าครับ ดูนะครับลำต้นของมัน ลำต้นผิวลำต้นเป็นแบบนี้นะ ดู มันเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางครับ ดูใบมันนะครับ นี่ใบมัน นี่ครับใบมัน ต้นนี้อายุเยอะมากแล้ว คงจะเป็นร้อยฝ่าปีแล้ว อยู่มานานครับต้นนี้ มาดูส่วนที่ใช้เป็นยานะครับ ส่วนที่ใช้เป็นยาก็จะใช้เปลือกและก็รากของมัน เปลือกต้น รสฝาดหวานชุ่ม สรรพคุณแก้พิษตานซางแก้อุจจาระเป็นฟองเหม็นเปรี้ยว แก้ท้องเสีย แก้ตานขโมย กับพยาธิไส้เดือนในท้อง ส่วนราก รสฝาดหวานเบื่อ กับพยาธิไส้เดือนบำรุงธาตุเจริญอาหาร